เราเห็นน้องตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ติดอยู่ในห้องกระจกนะครับ เช้านี้เรามาออกกำลังกาย ก็ยังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องออกไปนะครับ ถ้าน้องตกใจ <laughs> อาจจะบินชนกระจกได้นะครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะมาช่วยนะ ใจเย็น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 อย่าเปิดประตูให้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ อย่าบินนะบินแรงชนกระจกนะไม่ได้นะ ใจเย็นใจเย็นมาดีมาดี ไม่ได้คิดร้ายอะไรเลย มาช่วยมาช่วย มาช่วยมาช่วย มาช่วยมาช่วยมาช่วย มาช่วย เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ใจเย็น เดี๋ยวเปิดหน้าต่างออกก็บินหนีไปเลยนะโอ๊ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อ่ะไปได้ ไป ไป